เลขนี้เป็นชื่อของสตูดิโอแน่นอนมันมีเรื่องของความท้าทาย แล้วก็มีเรื่องของความมั่นใจ น่าจะตรงกับคอนเซ็ปต์ของค่าย
เหมือนเหมือนกับหลาย ๆ คนที่คุ้นเคยกับเลข สิบสามดี ทีนี้ สิบสามเนี่ยผมจริง ๆ ผมชอบเลขนี้มานานแล้วนอกเหนือจากเราคลุกคลีกับหนังสยองขวัญมาตั้งแต่เด็กเนาะตึก สิบสาม ชั้น สิบสามนู้นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพอมันกลับกลับหัวมันอ่านว่าผี คือเราชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบอะไรบางอย่างที่เราถอดรหัสได้ มันก็ส่งผลให้เราแบบชอบในทิศทางภาพยนตร์แนว horror อะไรพวกนี้จนมาถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ผีเลย อันนี้คือผีเลย แต่ว่าเชื่อไหมว่าพี่เป็นคนชอบเลขสิบสามนะแม้แต่พี่ห้องพี่ยังเป็นเลขสิบสามเลยเจ็ดหนึ่งสามอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่มีความรู้สึกว่าพี่อยู่กับอยู่กับเลขผีมาตลอด เพราะว่าพี่กำกับหนังมามีแต่ผีตลอด ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเลขผีแต่ว่าจริงๆมันสำหรับพี่มันเป็น lucky number นะคือเป็นเลขที่โชคดีของพี่ด้วยเลขสิบสาม
เลขสิบสามในความหมายของผมก็เหมือนแบบเป็นเลขอาถรรพ์นะครับความสยองขวัญอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวผมเองอ่ะเลขสิบสามเนี่ยมันเป็นเลขคู่กับผมตั้งแต่เกิด ที่นั่งโต๊ะเรียนจนมาถึงแบบว่าหลาย ๆ หลาย ๆ อันนักฟุตบอลผมก็ติดเป็นอันดับที่สิบสามผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราผูกพันแล้วก็เนี่ยพอมาทำหนังเรื่องนี้เราก็รู้สึกว่าเลขสิบสามบริษัท
นี้เราจะเข้าสู่โปรเจกต์ต่างๆของ thirteen Studio ของเรานะครับ ไม่น่าเชื่อโปรเจกต์แรกของเรา ซึ่งกำลังจะเข้าโรงเร็วๆนี้แล้วด้วย เป็นงานของคุยเอง
ครับ
ชื่อภาพยนตร์ว่า
Attack สิบสาม ครับ
Attack สิบสาม นะครับ แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้ว
คือว่าตื่นเต้นมากแล้วก็เรื่องนี้คือหนูทั้งกลัวผีกลัวความสูงกลัวที่แค่หนูได้เล่นในเรื่องนี้หมดเลย
ครบทุกอย่าง
ใช่ค่ะแต่ว่าทุกคนดูแลกันดีมากเลย
ครับผม น่าจะท้าทายความสามารถพอสมควรนะครับ
เป็นบทบาทที่ท้าทายแล้วก็เป็นบทใหม่มากสำหรับผมเองก็ ทุกคนรับรองว่าทุกคนจะชอบแน่นอนครับ
โอเคนะครับโค้ชครับเชิญครับ
ครับผมก็ฝากเรื่องกฤษดา Paradise ด้วยนะครับผมก็ผมนะครับพี่ไม้นะครับผู้กำกับนะครับแล้วก็ทีมเบื้องหลังแล้วก็นักแสดงทุกคนเลยครับ ตั้งใจกับเรื่องนี้มากครับผมตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนเวิร์กช็อปครับใกล้จะได้ถ่ายทำแล้วครับน่าจะเร็วๆนี้ทุกคนก็จะได้ดูกันครับผม อะไรนะ
เขาบอกว่าหล่อครับ
อ๋ออันนี้อันนี้พอรู้ตัวครับผม แซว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 ครับผมก็ตั้งใจกับเรื่องนี้มากครับก็เต็มที่มากๆก็อยากให้ทุกคนไปดูกันที่โรงภาพยนตร์ครับ
อ่าพูด พูดอะไรกับ เอฟ ซี ที่ตามไปเชียร์โฟร์ทวันนี้หน่อยครับโฟร์ทครับ
อ่าอ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
อ่าโอเคนะครับผมพี่ไมค์ครับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยครับ
ก็ กฤษดา Paradise จะมีทั้งความสนุกความหลอนความตลกนะมีทุกอย่างและที่สำคัญเลยผมว่า character ผีในนี้จะต่างจะต่างกับทุกเรื่องเลยเพราะว่าเพราะว่าเป็นการเป็นผีที่เป็นออทิสติก แล้วก็นักแสดงที่เล่นที่เล่นก็จะยากมากในการที่จะเล่นทั้งเป็นออทิสติกด้วยแล้วก็เป็นผีด้วยซึ่งก็จะต่างกับทุกๆเรื่องอันนี้อันนี้ spoil ไว้หน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยเชื่อว่ารับรองว่ามีความหลอนมีความสนุกแน่นอนและที่สำคัญคือมีความหล่อแน่นอนครับ
อ่า
อันนี้คือ สแคร์รั่ว The Movie ครับ ก็เป็นหนัง comedy comedy ที่เราแบบว่าใช้เวลาเขียนบทนานถึง นานมาก นานมาก มันถึงเวลาแล้วที่หนังไทยเราที่ผ่านมานะครับ peak หมดเลย หลาย ๆ เรื่องที่ peak อ่ะจึงต้องทำการนำมา นำมาพูดถึงในมุมของ comedy ถ้าใครเคยดูหนังของต่างประเทศเราก็จะเห็นตอนนี้หนังไทยเราขึ้นไปถึงจุดจุดนั้นแหละเรา
มันเชื่อมโยงกันยังไงมันยากง่ายยังไงเรื่องนี้
เอ่อผมว่าถ้ามองง่ายๆนะครับเหมือนเหมือนที่ทุกคนดูการแสดงเมื่อกี้เราเราดูแล้วเรารู้สึกยังไง คือมันดูแล้วมันมีรอยยิ้มนะครับ แต่ว่าสีสันของความสยองเข้ามาเนี่ยมันคงเป็นในลักษณะแบบสยองขวัญหรรษานะครับคือคือแน่นอนมันมีความตื่นเต้นมีความน่ากลัวมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะนะครับ แต่ว่าในท้ายที่สุดเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นไงจะต้องติดตามในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับครับผม
ชอบคำนี้นะครับสยองขวัญหรรษาด้วยนะครับ
หนึ่งสองพอ ขาดสองนี่หว่า พี่ขมับแม่งเลย ผู้กองนับตัวเองด้วยดิ เออ นับหนึ่งสองสามกี่คน เออ ขาดหนึ่งเว้ย เฮ้ย อีเกิลวันไปไหนเนี่ย ฮะ อีเกิลวัน ไปไหนอะ
อีเกิลวันเรียกเอ็กวันเปลี่ยน
วิทยุ
คืองี้เมื่อวัน เราจำวันผิดเราเลยตกเครื่องภารกิจไฮเปอร์เอ็กซ์ครั้งนี้เราคงไปร่วมด้วยไม่ได้ อ๋อ แต่เราอยากไปด้วยใจจะขาด ครั้งนี้เอ็กวันคงต้องลุยเอง
เพราะว่าเป็นค่ายครั้งแรกของผมด้วยครับเรารู้สึกว่าเออเป็นมีการตอบรับที่ดีอะครับก็ขอบคุณมากครับ
บรรยากาศเมื่อสักครู่เองเกินคาดไหมคะ
เกินคาดครับคือฮามากครับก็ขอบคุณเหล่า แฟนคลับผู้ชมแล้วก็ ทุกคนที่มาให้กำลังใจครับอ่าทีมนักแสดงด้วยครับที่เป็นกลุ่มพลังอันดีอะครับ
ค่ะพูดถึงการเปิด Thirteen Studio ค่ะเหตุผลค่ะเกิดจากอะไรคะพี่
จริงๆเปิดจากที่ผมไปคุยกับเฮียจุ้ยครับแล้วเฮียจุ้ยก็คุยไปคุยมาบอก คุยอยากทำอะไรผมบอกผมอยากเปิดค่ายหนังเขาบอกงั้นเปิดกันคือง่ายมากเลยครับง่ายจนผมงงอะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะเฮียจุ้ยเองนะคะทำไมถึงไว้วางใจ พี่พุ้ยเองในการเปิดสตูดิโอภาพยนตร์
เพราะคุณคุ้ยเขามีผลงาน
ค่ะ
เอ่อเรื่องธี่หยด แล้วก็อัธยาศัยดีแล้วก็เป็นคนใจเย็น
ค่ะ
แล้วคุยง่ายเข้าใจง่าย
อืม
แล้วผมก็ถามเขาว่าอยากเป็น ซี อี โอ ไหม
ค่ะ
เพราะผมก็พักหลังก็งานก็ทำน้อยลง
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครมานำหน้าให้
อืม
ก็เลยบอกคุณคุ้ยช่วยนำหน่อย
ค่ะ
เพราะผมก็เอ่อช่วงหลังก็ค่อยๆถอยลง
ค่ะ
คุณคุ้ยก็รับปากบอกว่าเออเขาจะเป็น ซี อี โอ ให้
อื
แล้วทุกอย่างคุณจะสั่งอะไรคุณทำไปเลย
ค่ะ
วันนี้ผมก็เพิ่งมาเห็นเนี่ยเหมือนกับคุณนะผมก็ไม่เคยเห็นอะไร
อะฮะ ค่ะ
คุณคุ้ยสั่งอย่างเดียวทำได้ทำเลยผมตามสบาย
อะฮะ ค่ะ
เต็มที่นะครับ
อยากอยากให้เขารีเลยไหมคะกับกับพระนครฟิล์มเองหรือว่ายังไงครับพี่
เพราะพิมพ์ไม่มีแล้วจบละ
อืม
จบไปแล้ว
ค่ะ
เพราะคือเริ่มต้นใหม่เป็นบริษัทใหม่
ก็คือเป็นอันนี้เลย
ทั้งทีมงานใหม่หมดเลยไม่มีของเก่าหมดเลยแม้แต่คนเดียว
เออ ค่ะ
แล้วผมก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรมาก
อะฮะ
เพียงแต่เราก็เป็นนายทุน
ค่ะ
แล้วคอยหาเรื่องจัดจำหน่ายที่เหลือคุณคุ้ยเป็นตัดสินใจทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะผมผมก็ไม่รู้ว่าคุณคุ้ยประชุมยังไงหนังเรื่องไหนเป็นแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
ตามสบายแต่ก็สั่งอะไรมาผมตามหมด
ได้เห็นเจ็ดเรื่องวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยแปลกใจมากเลยเป็นแนวใหม่เหมือนกับยุคใหม่ซึ่งจะมาเปลี่ยนแปลงวงการหนังไทย
ค่ะ
ทั้งหมดในความรู้สึกของผม
ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านๆมาเดิมๆไม่ว่าพระนครฟิล์มหรือบริษัทอื่นอะไรก็แล้วแต่ก็ยังวนเวียนอยู่ ในสิ่งตรงนั้นวันนี้ผมเห็นมีแปลกใหม่มีหนังแบบมีดารามีเกม
ค่ะ อืม
มีผีมีสแควร์รั่วอะไรของเขาก็ไม่รู้
ค่ะ อะฮะ
วันนี้ผมเซอร์ไพรส์มากเลย
อืม
เขาเลยบอกปิดเอาไว้เดี๋ยวไปดูวันงาน
อะฮะ
เออ
ใครจะไปคิดว่าหนังผีสามารถทำได้ขนาดนี้
ก็คิดไม่ถึงว่ารู้สึกมันก็หลากหลาย
อือฮึ
หลากหลาย
อืม
แล้วก็ดีมากแล้วนักแสดงคุณคุ้ยเลือกมาก็แต่ละคนก็ทั้งสวยทั้งหล่อ
ค่ะ ค่ะ อะฮะ อืมอาและนี่คือนักแสดงเรื่องแรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะแนะนำหน่อยค่ะพี่คุ้ยขา
อ่าเราเริ่มเลยนะครับอ่าเราเอาผู้ชายก่อนไหมก็ได้รีบจบนะอ่า พี่แบงค์ครับ
อ่ะ
ค่ะ
ได้ครับผม
อ่า
ก็เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า Attack วิญญาณ สิบสาม ครับ
อ่าต่อไปครับน้อง ยู แอล ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยู แอล ค่ะ ก็ ฝากหนังด้วยนะคะ
จริงๆ ยู แอล ผมเจอจากใน ไอ จี ครับน้องเป็นดาราจากจักรวงวง
ค่ะ
แล้วผมรู้สึกว่าน้องมีความสามารถครับเลยรู้สึกว่าเออมันเป็นอีก
อ๋อ ค่ะ
character หนึ่งที่น่าสนใจอะครับก็เลยทาบทามน้องมาแสดงนะครับ
ค่ะ อะฮะค่ะ
น้องสตางค์
สวัสดีค่ะ สตังค่ะ
ค่ะ
ก็ขอฝากเอ่อเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าแค่เธอยังมีลมหายใจค่ะ
อา
น้องน้องสตางค์มา cast เรื่องนี้ครับแล้วก่อนก่อนที่น้องกำลังจะออกจากห้องไปน้องบอกหนูเล่นเป็นต้นไม้ก็ได้ค่ะผมก็เลยแบบ
พี่ให้หนูเป็นก้อนหินหนูก็เป็นได้ค่ะ
ใช่ครับเห็นความตั้งใจก็เลยอ่ะมาแสดงเถอะ
อะค่ะฝั่งนู้นค่ะลูกลิลลี่
ลิลลี่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลิลลี่ระดาภาทองคำค่ะ
อืม
ครับเขาบอกว่าถ้าทำกับงานกับลิลลี่ได้เราจะฝึกความอดทนไปอีก step หนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าเออผมผ่านพ้นตรงนั้นแล้วอะครับ
อา
ค่ะ
ชมครับชมครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
<laughs> อาอาย
น้องอาอายครับ
สวัสดีค่ะอาอายค่ะอายโฟอีฟค่ะ
น้องอาอายคือผมเคยทำงานร่วมกับน้องแล้วก็บทเรื่องนี้เป็นบทที่เป็นสาวที่มีความแซ่บและแรงมากแล้วก็ ตอนแรกก็หนักใจว่าอาอายจะพูดคำหยาบได้ไหมแต่ว่าถ้าใครได้ดู teaser นี่เขาพูดคำว่าสัตว์ได้อย่างเหมือนฝึกมาจากบ้านเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เลยได้น้องอาอายนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วสุดท้ายค่ะ
น้องเพิร์ทครับ
สวัสดีค่ะ
น้องเพิร์ธนี่ surprise shot มากนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วการที่เราติดต่อนักแสดงช่องวันมา แสดงหนังเนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะ ต้อง ฝ่ามรสุมฝ่านู่นฝ่านี่แต่ขอบคุณน้องเพิร์ธและคุณแม่ครับ ที่ เดินไปถีบประตูห้องผู้บริหารเรียกพี่ป้อนเลยใช่ไหมแล้วพูดว่า
อ่า
เออ
<laughs> จะเล่นครับผม ครับผม
ให้พี่คุยเป็นตัวแทนฝากภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ฝากค่าย thirteen Studio ด้วยค่ะ
โอเคครับภาพยนตร์ Attack สิบสาม นะครับ เป็นภาพยนตร์วัยรุ่นนะครับ เป็นแนวสยองขวัญ horror ที่รับรองว่าเราอัดความตื่นเต้นและความ คือเรามานั่งรถไฟเหาะในบ้านสยองขวัญในบ้านผีสิงเรื่องนี้ไม่แปลกนะครับ แล้วก็แนะนำอยากให้เข้าห้องน้ำก่อนดู เรื่องนี้เราทุกคนตั้งใจแล้วก็ดูเดือดเผ็ดมันแน่ แล้วคุณจะได้เห็น character ที่แปลกใหม่นะครับ ก็มันเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่นำร่องของ Thirteen นะครับ เราอยากให้เห็น character บริษัทเราเป็นยังไง โปรดดูเรื่องนี้ครับ คุณจะได้เห็น character เราครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
อินเสิร์ตกันนะคะ